อยู่กระสือ
บ้านบ่ บ้านแต่ก่อนบ้านเกิดน่ะ อยู่บึงกาฬ
อยู่บึงกาฬ
ครับ
เอ๊ะเราจะได้มาอยู่ที่
พ่อพาย้ายมาอยู่บ้านบาฮี
จ้า
ตำบลหนองผือ
จ้า
อำเภอเขมราฐเฮานี่ละ
แล้วตั้งหลักตั้งฐานอยู่หันบ่
ครับ มาอยู่หันหลายปีแล้วล่ะครับ
พ่อแม่ก็มาเมิด
มาเบิดทุกคน
เอ้ยน้องมาเมิด
ครับ
จ้า
มาอยู่พี้ละหลายปีแล้วล่ะ แต่ว่าพอพื้นว่าอีปู่อีย่าน่ะอยู่กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์
อำเภอบัวขาว เป็นกลุ่มผู้ไทย
จ้า
ผู้ไทยกาฬสินธุ์
จ้า
มาอยู่หั้นกะได้กะ ลางปีลางมื้อกะ มีเวลากะไปเยี่ยมไปยามอีปู่อยู่
โอ้
อีย่าอยู่
ได้เวลาไปเนาะ
ครับ ไปอยู่ บ่าวผู้ไทยนะ คราวนี้กะมาจัดรายการ
จัดรายการอยู่สถานีใด
ทางเขมราฐ
จ้า
ทางเขมราฐเฮาพุ้นละ ประจำอยู่กะ มีโอกาสได้มาพบมาพ้อกับอันนายกะดีเจอนำอยู่เด้อ
จ้า โชคดี
คุณยายนะ ชื่อว่าแนวเลิกก่อเหรอ
แม่ใหญ่กองมา
แม่ใหญ่กองมาเนาะ
จ้า
โอเค นามสกุลเด้
สีโลย
ฮะ
สีโลย
สีโลยบ่
จ้า
<laughs> อยู่ดีมีแฮงอยู่แล้วว่ามาอยู่บ้านป่าข่านี่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
กินข้าวแซ่บนอนหลับ
หลับแท้ๆ นอนนั่น กินข้าวแซ่บอยู่ นอนนะจนลงแจ้งลงตื่นนอน
โอ้ย ดีเจออยู่บ่ มีบ่าวผู้ไทยมาหานั่น
ดีเจอหลาย ภูมิอกภูมิใจไปเฮ็ดก็โอ้ย
เนาะ
ชื่นแล้ว ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้ว
ครับ
ได้ผู้มา มันมานี่มาเว้านำนะ มีแฮงม่วนมกม่วนใจเลย ม่วนเจออยู่อีหนายนี่
ครับ ครับ มาเพิ่นว่าเฮาเว้ากันคุยกันนี่กะ คนก็สิได้เบิ่ง คนก็สิได้ศึกษา
จ้า
ในภาษาของกลุ่มผู้ไทยเฮานี่ล่ะ
จ้า ผู้ไทยผู้ไทยแม่ใหญ่นี่
ผู้ไทย
ผู้ไทยนี่คือกันได้ ผู้ไทยอีหนายนี่
อีนายนี่ผู้ไทยหยังกลุ่มนี่นะ
จักผู้ไทยเพิ่นเลยเนาะ
แต่เฮาเว้า
ผู้ไทยโซ่เพิ่นอยู่ทางสกล
ทางสกล
อันนี้จักผู้ไทยเพิ่น มันมีฮู้จักเสียพ่อแม่เว้าว่าผู้ไทยเซโปน พ่อแม่เว้านะ
ผู้ไทยเซโปนบ่นี่นะ
จ้า
โอ้
เขาว่าพ่อแม่ตานายเว้า
ครับ
ผู้ไทยเฮานี่มีคือผู้ไทยโซ่ ผู้ไทยเซโปน ผู้ไทยเฮานี่เขาว่าได้ พ่อแม่เว้านะ
บ่คือผู้ไทยทางแถวสกลเฮาแม่นบ่
บ่แล้ว
อันนี้ผู้ไทยเซโปนเนาะ
จ้า
จ้า บัดนี้หันเว้าผญาเด้ บัดนี้ได้อยู่แม่นบ่ผญาเฮานี่
ผญาก็ได้อยู่แล้วค่ะ ไม่หลาย
มีหลายค่ะ
ดี
เว้ามันก็ดู ผญา <laughs> ยามมีผู้บ่าวมาคุยมาหยังตะกี้สมัยเป็นสาวน้อยน่ะหวา
เขาเว้าผญาเอาเนาะ
ครับผม เว้ามันก็ดู จะกอดมันก็ดู ผญานะ
โอ้ย ว่านั่นเลยเด้เนาะ
เว้าเบิ่งกะดู
อันว่าแนวเลอ เบิ่ง คิดเบิ่งก่อนเด้อ อีนายก็มีจื่ออีแล้ว
อีนายกะเฒ่า
อีนายกะเฒ่าแล้ว เว้าก็มีจื่อมีจำปะเลอแล้ว
บัดอีนายไปเลี้ยงควายแล้วลำได้อยู่
อีนายไปเลี้ยงควายไปมีอันนั้นไป อันนี้มันภูมิเจอลายนะ แล้วบัดนี้นะอีนายไปลงก่อน อีนายกี่ดี ไปเลี้ยงควายไปเฮาป่าเฮาดงไปมีผู้เห็นคนไปเว้าสะสายไปโด อีนายนี่นะ
มันก็ได้เทื่อเนาะ บ่หลงเนาะ เฮาเว้าไปเรื่อยๆ เนาะ
บ่หลงแล้ว เบิ่ง โอ้ย ว่าเลยเด้เนาะ